ถ้าพูดถึงเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายคนตั้งคำถามเป็นประเด็นสำคัญนั่นก็คือทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสามารถโทรเข้ามายังเบอร์ในประเทศไทยได้
ครับ
จริงๆมันก็ดูเหมือนว่าอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศเนี่ยมันไม่มีสัญญาณที่สามารถโทรเข้ามาในเบอร์ไทยได้อยู่แล้วทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามันมีการติดตั้งเสาที่เรียกว่าเสาเถื่อนเนี่ยบริเวณชายแดนเกิดขึ้นซึ่งล่าสุดเองนะฮะตำรวจไซเบอร์แล้วก็ร่วมกับกสทช.ครับก็ไปตรวจสอบเสาเถื่อนเหล่านี้แหละคุณผู้ชมที่ลอบปล่อยสัญญาณให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชายแดนนะครับก็พบว่ามีการลักลอบตั้งเสาถึงสี่เสาด้วยกันนะฮะเป็นสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็มีสายอากาศเนี่ยหันไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ในตอนนี้แน่นอนนะสั่งถอนหลายจุดด้วยกันคุณผู้ชมครับไม่ให้แพร่กระจายแล้วก็รวมไปถึงการส่งสัญญาณออกไปนอกราชอาณาจักรไทยครับ
อืม ครับ อืม
นี่คืออีกหนึ่งประเด็นสำคัญคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการโทรเข้ามาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายคนแอบงงว่าเฮ้ยทำไมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่มีการโทรเข้ามายังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรบ้างละหรืออาจจะเป็นกัมพูชาประเทศเดียวกันเนาะแล้วก็มีลาวมีพม่าอย่างเงี้ยทำไมสัญญาณมันถึงเข้ามายังประเทศไทยนี่แหละคุณผู้ชมบอกเลยนะฮะว่าเรื่องราวนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ร่วมกับพลตำรวจเอกณัฐธรเพราะสุนทรครับกสทช.ด้านกฎหมายและประธานอนุกรรมการการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยีรวมไปถึงพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนนครบัญชานะครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์ก็นำกำลังคุณผู้ชมเนี่ยไปตรวจสอบพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตรวจสอบไปนะฮะสถานีวิทยุคมนาคมที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็สถานีวิทยุคมนาคมนะครับที่ได้รับอนุญาตแต่ว่าปฏิบัติผิดเงื่อนไขเช่นนี่แหละหันตัวส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านคือสัญญาณมีไหมมันมีนะแต่มันมีแบบอ่อนๆเพราะว่าเสาส่งอากาศหรือว่าส่งสัญญาณไปเนี่ยมันก็ส่งไปถึงเออมันใช้วิธีนี้กันเลยทีเดียวอ่ะคือไปตรวจสอบเนี่ยพบเป็นจำนวนเสาสัญญาณทั้งหมดถึงยี่สิบเจ็ดสถานีนะครับซึ่งรองต่อเองอะนะฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลท่านก็บอกว่าการหลอกลวงการกระทำผิดทางเทคโนโลยีที่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายที่สูงมากเนี่ยถือเป็นนโยบายสำคัญและก็เร่งด่วนนะครับที่ต้องปราบปรามอย่างจริงจังจากแนวทางการสืบสวนก็พบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ทราบกันอยู่บริเวณแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็ได้อาศัยสัญญาณนะครับโทรศัพท์และก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยในการกระทำผิดนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าทางด้านของตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็สืบสวนจนพบว่าบริเวณใกล้กับแนวชายแดนอารัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมีการกระทำฝ่าฝืนผิดกฎหมายนะครับนั่นก็คือการลักลอบติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตคือเสาที่เห็นขึ้นมานี้เนี่ยมันมีเสาที่เรียกว่าเป็นเสาเถื่อนด้วยนะคือติดตั้งขึ้นมาเองคุณผู้ชมแล้วก็หันสายอากาศเนี่ยไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับจำนวนสี่สถานีด้วยกันก็แน่นอนนะฮะก็ถือว่าเป็นความผิดฐานมีและใช้ เครื่องวิทยุคมนาคมและตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงก็สั่งให้มีการทำการรื้อถอน แล้วก็ตรวจยึดอุปกรณ์ที่ใช้กระทำความผิดทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็พบว่ามีสถานีวิทยุคมนาคมที่ได้รับอนุญาตเหมือนกัน แต่พอเสาที่ได้รับอนุญาต ยี่สิบสาม สถานีเนี่ยดันหันอากาศไปทางประเทศเพื่อนบ้านอีก คือมันก็ส่อแววทุจริตอยู่แล้วแหละ แล้วก็ส่อแววที่จะเรียกว่าเป็น อำนวยความสะดวกให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งแก้ไขปรับปรุงนะฮะ แล้วก็มีการถอนการติดตั้งสายอากาศบางจุด แล้วก็ปรับทิศทางสายอากาศนะครับ ไม่ให้แพร่สัญญาณออกไปยังนอกประเทศไทยอย่างที่บอกกัน นอกจากนี้นะฮะยังสามารถล่อซื้อจับกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายซิมม้า ซึ่งก็มีการลงทะเบียนนะครับใช้งานโดยบุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่ผู้ใช้งานจริง บริเวณแนวชายแดนได้เป็นจำนวนมากด้วยนะครับก็มีการดำเนินการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะตามพรก ที่ผมเรียกสั้นๆเลยพรกคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ ตรวจยึดของกลางนะฮะนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็แน่นอนนะฮะว่าหลังจากนี้เนี่ยในเรื่องของการตัดวงจรกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซิมสายเสา ก็จะตัดทั้งสัญญาณตัดทั้งเสา แล้วก็รวมไปถึงซิมนะฮะเพื่อที่จะป้องกันนะครับในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาระบาดในเมืองไทย หวังไว้ในอนาคตนะครับแนวโน้มของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยก็น่าจะลดลงไปนั่นเองครับ
ครับพี่พี่น้องสื่อมวลชนครับ เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพ ได้ใช้พื้นที่ ตามตะเข็บแนวชายแดน ระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านเป็นแหล่งกบดานและเป็นฐานก่ออาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยี ที่กระทำต่อพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ โดยอาศัย สัญญาณโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตที่กระจายสัญญาณจากฝั่งไทยข้ามพรมแดนไปนะตรงนี้เองเนี่ยทางกสทช.และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกันติดจากกสทช.และเข้าตรวจค้น ยึดจับกุมนะครับผู้ที่ตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตนะครับมาดำเนินคดีโดย ได้ยึดอุปกรณ์ และ จับกุมตัวผู้ต้องหา รวมทั้งการล่อซื้อซิมนะจำนวนหลายรายการส่วนรายละเอียดนะเดี๋ยวผมขอเชิญท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นนโยบายของตรเลยเราก็ทำ operation ทั่วประเทศก็จับไปได้เยอะ งั้นวันนี้ที่ท่านเห็นซิมนะครับซิมวันนี้ มันเป็นซิมที่อยู่ ล่อซื้อมาจาก อยู่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ได้ซิมที่ขายในบ้านเรา และมีการจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนที่เราล่อซื้อมาได้ห้าสิบซิม ก่อนนี้ราคาซิมจะไม่เท่าไหร่ประมาณสักห้าสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทวันนี้ล่อซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทเนื่องจากเป็นนโยบายของท่านผบตรครับรับ วศูนย์จากท่านนายกมาให้ปราบปรามอย่างเป็นรูปธรรม นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการประสานการปฏิบัติกับกสทช.ในเรื่องของเสา เราทำหนังสือขอตรวจสอบเรื่องของเสาส่งสัญญาณ อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสาทั่วประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ในเขตสระแก้วเนี่ยเราตรวจทั้งหมดยี่สิบสามจุดนะครับยี่สิบสามเสา เราได้พบวันนี้สี่จุดที่เราเห็นชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดนะครับเสาเนี่ยตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็หันเสาสัญญาณเนี่ย ตัวกระจายสัญญาณเนี่ยส่งสัญญาณเนี่ยออกไป ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งมันมันมันผิด พรบของของการให้บริการทาง ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผิดเงื่อนไข อันนี้เราได้ตรวจสอบวันนี้ที่เรายึดอุปกรณ์มาเนี่ยเราทั้งหมดสี่จุดนะครับก็เป็นผลการปฏิบัติเนี่ยก็ก็ก็ได้นำเรียนนะครับในเรื่องของการสืบสวนนี่ก็ต้องเป็นในเรื่องของสอทเป็นแม่งานนะครับ เป็นเจ้าของตึกก็เป็นของของคนไทยครับตึกนี้เป็นของคนไทยครับ แต่เราไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเนี่ยการส่งสัญญาณที่เข้าไปแล้วส่งเป็น call center กลับมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเป็น call center ซึ่งเป็นต่างชาติทำนะครับมันไม่ใช่เฉพาะเสียหายในในบ้านเรานะครับอันนี้เป็นความสนใจแม้กระทั่ง เอฟ บี ไอ เองนะครับในของสหรัฐอเมริกาแม้กระทั่งของสาธารณรัฐประชาชนจีนเองทางทางประเทศจีนเองก็ให้ความสำคัญนะครับเนื่องจากมีการหลอกลวง call center เนี่ย กับ ประชาชนแม้กระทั่งของสหรัฐอเมริกาเที่ยวที่แล้วที่เราจับได้ที่พัทยาก็มีนะครับสูญสูญเสียหลายหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยนะครับแล้วก็ประเทศอังกฤษก็โดนนะครับในส่วนของสาธารณรัฐประชาชนจีนก็วางนโยบายในการปราบปราม call center ที่อยู่รอบบ้านเราในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของจีน ทางการจีนเข้ามาดำเนินการในเรื่องของ call center เพราะว่ามีผลกระทบต่อผู้ประกอบธุรกิจของประเทศของของของประเทศนั้นๆที่ประกอบโดยสุจริตนะครับงั้น
เทคโนโลยีนะครับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมของฝั่งไทยเนี่ยเราไปอยู่ที่ สี่ ห้าจี สี่จี ห้าจี แล้วแต่ในฝั่งตรงข้ามนั้นยังอยู่ที่ สองจี สามจี เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายสัญญาณจากฝั่งไทยข้ามพรมแดนไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะกฎหมายผิดประกาศของกสทช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการโทรคมนาคมที่ได้รับอนุญาตจากกสทช.เนี่ยต้องปฏิบัติตามประกาศของกสทช.คือ Service Area เนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ราชอาณาจักรไทยนะครับรวมทั้งกรณีที่มีการตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตอันนี้ก็ชัดเจนมากนะครับเราสามารถทำการจับกุมเจ้าของอาคารและก็เจ้าของอุปกรณ์มาดำเนินคดีด้วย ตรงนี้เราก็จะร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการตรวจตระเวนตรวจสอบในการดำเนินการตามแนวชายแดนตลอดนะครับในจังหวัดต่างๆที่มี การกระจายสัญญาณในลักษณะนี้ทางผู้ประกอบการที่รับอนุญาตแล้วละเมิดกับผู้ที่ตั้งสถานีวิทยุ คมนาคมโดยไม่รับอนุญาตจุดประสงค์ก็เพื่อต้องการตัดปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีตรงนี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยจากการหลอกลวง แก๊งคอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์เนี่ยมากขึ้นนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเชื่อว่าคงลดอาชญากรรมประเภทนี้ลงได้ประกอบกับเมื่อต้นปีที่ผ่านมามีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาคือพระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยผมว่ามันตอบได้ตรงจุดตรงประเด็นมากขึ้นเพราะกฎหมายเนี่ยมุ่งเอาผิดกับผู้ที่ จัดหาบัญชีม้านะครับเป็นธุระจัดหาโฆษณาขายข่าวเพื่อให้ได้ซิมผีบัญชีม้ามาให้กับ กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพรองรับการโอนเงินหรือใช้ในการโทรหรือใช้ในการโอนเงินเนี่ยนะครับรวมทั้งคนที่เปิดบัญชีเพื่อให้บุคคลอื่นใช้รองรับการโอนเงินอันนี้ก็ได้รับโทษไปตรงๆในฐานะตัวการไม่ใช่ผู้สนับสนุนเนื่องจากคดีที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะจับทางหน่วยบังคับใช้กฎหมายตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะจับได้โดยตรงครั้งแรกเลยคือเจ้าของบัญชีนะครับจากนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสาวไปยังตัวการ ที่แท้จริงซึ่งอยู่ในต่างประเทศเพราะว่า ได้รับแจ้งจากผู้ที่เข้าตรวจค้นนะฮะทางตำรวจและทางกสทช.เราก็ยึดจำนวนสายสัญญาณมาจำนวนมากนะครับอันนี้เสาสัญญาณจานสัญญาณรวมทั้งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการเชิญตัวผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารและของอุปกรณ์เหล่านี้มาด้วยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ